ทุกคนครับกินกับกรตอนนี้อยู่ที่ร้านยำละสาวนะครับเออแซ่บละสาว เอาใหม่สองสามหนึ่งทุกคนครับตอนนี้กินกับกรอยู่ที่ร้านแซ่บละสาวครับแซ่บละสาว ก็คือทุกเมนูยี่สิบบาท ร้านอยู่ตรงเลยโลตัสคำเที่ยงมาหน่อยเดียวครับแล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนิดเดียวนะฮะสังเกตดีๆมันจะมีป้ายชื่อว่าบุญเยิ้มคาเฟ่เลี้ยวเข้ามาเลยครับมันจะอยู่ติดกับเอ่อสนามหญ้าเทียมครับ เข้ามาข้างในก็จะเจอ น่าจะร้านแรกร้านที่สองครับร้านที่สองของ ของของซอยเข้ามาเลยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเอาละฮะเดี๋ยว จะสั่งเมนูอะไรบ้างนะครับ มีตำถาดก็มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลอง เมนูละยี่สิบบาทนี่ดีกว่านะ ตำไทยปูปลาร้ากุ้งสดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองรสชาติจะแจ่มเจิดระเบิดระเบ้อขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ หอยแครงไหม
พี่กรณ์ชอบกินหอยไหมฮะ
หอยสดๆนะครับจะทำให้ร่างกายแข็งแรงครับเราต้องกินอาหารทะเลนะอย่างน้อยอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชม
อันนี้จริงว่ะ
จริงๆครับอันนี้ตามหลักโภชนาการเราต้องกินอาหารทะเลอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งให้ได้นะครับอืม มันเป็นหมู่ที่เก้าครับ
ลูกเสือนะฮะ
อาหารหลักห้าหมู่นี่คือเลยไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ยี่สิบบาทครับ สั่งไปแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ยำที่ว่าแซ่บ ยังไม่แสบเท่าของรายการนะ นี่ยี่สิบบาทเองครับท่านผู้ชม แล้วก็
สายสายยำไม่ต้องมาชิมนะ อ้าวปล่อยซึมเลย มาชิมยำไง
คิดไม่ออกอะไรนะ
ว่าสายที่ชอบแซ่บๆนะต้องมากินนะ สายยำนะ
คือ อย่างนี้ฮะทุกคนต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราอยากกินยำใช่ไหมแล้วก็สั่งสั่งทีนึงอ่ะหรือว่ากินทีนึงเราจะได้เยอะแต่ว่าเราอยากกินหลายๆยำเงี้ยฮะ เป็นคนละยำละยำไปเลยเงี้ยครับ
อ๋อคนละยำฮะ
ดูคุ้นคุ้นหูไหมดูแบบพูดไม่เพราะเลยนะฮะ คือถ้ามาร้านนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นหลายๆยำอ่ะที่เราที่เรากินได้เยอะๆครับเออเราเราจะชิมได้หลายๆยำ
อยากกินนะ
มาที่นี่คิดว่าน่าจะโอเคครับคนที่อยากกินยำเยอะๆหมายถึงหลายๆเมนูอ่ะคนที่อยากกินยำหลายๆเมนูก็มาที่นี่ได้ครับ
มารอชิม
ร้านแซ่บละสาวสาวก็ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบบาท ต่อหนึ่งจานแต่ก็จะเป็นจานเล็กๆนะครับเท่าที่ผมเห็นโต๊ะ กินกัน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สนับสนุนรายการโดย
กินกะกร
กินกับกรนะครับเมื่อไหร่สปอนเซอร์จะเข้าอะครับ
มี
อัน
มีสปอนเซอร์ยาลดน้ำหนัก
กินทั้งวันนะ
กินทั้งวันสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนรายการกินกับกรนะครับก็สนับสนุนรายการกินกับกรได้นะครับเรารับสนับสนุนทุกอย่างนะครับเรารับรีวิวทุกอย่างเลยนะครับเพจน้องใหม่อย่างกินกับกร
ถ้าเป็นรีวิวของเล่นนี้คุณกรณ์รีวิวได้ไหมฮะ
ได้หมดเลยครับ
ของเล่นผู้ใหญ่ฮะ
ของเล่น ทุกประเภทครับได้หมดครับ ยกเว้นของที่เกี่ยวข้องกับการพนันและสิ่งผิดผิดกฎหมายไม่เอานะครับ
อ๋อฮะ
ไม่รับรีวิวนะครับ ใครอยากจะให้กรไปที่ไหน
เอสเอเกม
อยากจะให้กรไปที่ไหนหรือว่าอยากจะให้รายการเข้าไปถ่ายทำที่
มาแล้วฮะ
ที่ร้านของท่านนะครับก็
มาแล้วฮะ
บอกได้มาแล้วนะครับ นี่ ยี่สิบบาทครับผม แซลมอนครับ กุ้งสดครับ หมูย่างครับ ปลาสดครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะครับ มันร้อนๆครับ อุ้ย โดนโต๊ะข้างหลังแล้วนะครับเมื่อกี้เราสั่งส้มตำประเภทตำแล้วก็ประเภทยำนะครับอันนี้เป็นยำมาก่อน เป็นแซลมอน ยี่สิบบาทผมถือว่าได้ค่อนข้างเยอะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับ ยำที่ ที่เป็นพวกกุ้งพวกปูม้าสด อันนี้เป็นหมูย่าง อืม รสชาติดีครับ
แซลมอน
อันนี้แซลมอนเป็นชิ้นนะครับ ยี่สิบบาทก็ได้สามชิ้น นะ อันนี้คอหมูย่าง
เป็นไง
อืม
เหมือนเหมือนหมูเลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
รสชาติรสชาติเป็นไงเหมือนหมูอะ
มันหมูที่เอาไปย่างเรามายำ อ๋อบอกอยู่ว่ายำคอหมูย่าง อันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ คือผมเนี่ยสั่งเป็นเผ็ดน้อยนะ เผ็ดน้อยแต่ว่าผมกินเผ็ดไม่ได้ เยอะแต่นี่ก็เผ็ดอยู่นะครับ
ปากแดงหมดแล้ว
อันนี้เป็นกุ้งที่สด ถือว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้มแหละเพราะว่า ยี่สิบบาทแล้วก็ได้กุ้งได้อะไรเยอะด้วย ใช้ได้
อีกอย่าง
อืม อันนี้เป็น ปูม้าสด
แต่ละคน อย่าให้ถึงตาผมเลย
อ่า
ดูฮะเหงื่อโชกเลย
ตื่นตื่นเลย อ่าท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เป็น
อันนี้ตำข้าวกล้องนะ
นี่ก็ส้มตำยำอันนี้ยำอะไรฮะ
ยำฟูจิ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เป็น ยำนะครับนี่ตรงนี้อันนี้เป็นเมนูส้มตำครับนี่ยี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็เราได้กินหลากหลายมากอันนี้เป็น เอ่อ ตำแคบหมูอันนี้เป็นตำกุ้งสด อันนี้เป็น อะไรอะ ส้มตำเฉยๆ ปลาร้าแล้วก็นี่เป็นไข่เค็มครับแค่นี้เนี่ย ก็อิ่มแล้วแล้วก็คุ้มตรงที่ว่ามันกินได้หลายอย่าง ซีดมากเผ็ด แต่อร่อย
นมเล็กแต่ก็ซีดเออ
อืม เตรียมช้อนแล้วเหรอครับ ทีมงานเริ่มกดดันแล้วครับ ใช้ได้ครับอร่อย แต่ต้องสั่ง ถ้าใครชอบเผ็ดก็สั่งกินเผ็ดปกติผมกินเผ็ดน้อยนะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ อืม ขอที่ช่วยหน่อยครับ
ชูปีทิชชู่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว พิธีกรไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แซ่บมาก อะไรนะชื่อร้านอะไรนะ
แซ่บละซาว
แซ่บละซาวเออ
เผ็ดจนลืมอ่ะ
แซ่บละซาว <coughs> เผ็ดแต่ว่าอร่อยรสชาติดีเข้มข้นปลาร้าอันทุกทุกเมนูอ่าเป็นปลาร้านะครับดูเมนู เมนูจะบอกว่า ใส่หรือไม่ใส่ปลาร้านะครับคนที่ไม่อยากกินปลาร้าหรือคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าก็สามารถที่จะเช็คตรงช่องที่ไม่ใส่ปลาร้าก็ได้นะครับแต่ว่า ก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไม่ชอบกินปลาร้าเลยครับ คือเป็นคนที่แพ้ปลาร้ามากเมื่อก่อนไม่เคยกินปลาร้าเลยนะแล้วก็แบบตั้งแต่กินปลาร้า
ใช่
ครับ
หยุดกินปลาร้าไม่ได้เลย
อันนี้เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงครับ
จัดเป็นคนอีสานไหมฮะ
กินปลาร้ามาตลอดเลยก็คือ มันแซ่บอีหลีเด้อ
ผมพูดกินแล้วพูดอันนั้นได้เลยอีสานได้
แซ่บเออกินแล้วพูดอีสานได้แซ่บอีหลีเด้อ นอกจากยำก็ยังมีอย่างอื่น ก็ยังมีส้มตำแล้วก็มีเมนูพวกไก่ทอดใช่ไหมครับ มีปีกไก่มีแรงต่างด้วยนะครับ มาที่นี่ครบจบเลยครับ สำหรับยำกินได้ทั้งยำใช่ไหมส้มตำนะครับ แล้วก็ อ้าว กลับบ้านสามสิบบาท ถ้าสั่งกลับบ้านสามสิบบาทนะครับ ทุกเมนูเหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้ว เอาละครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ ไปติดตามชมรายการกินกับกรด้วย คนที่ร่วมกิจกรรมของเพจรายการกินกับกรนะครับ นี่รับเสื้อแฟนคลับไปเลยนะครับสิบรางวัล ฟรีๆครับส่งไปถึงบ้านเลย สิบรางวัล แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ติดตามชมในเพจรายการด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้โปรโมทดีเหลือเกิน เอ่อผู้ใดผู้ใด ผู้ใด ท่านใดนะครับ ท่านใดสนใจที่จะสนับสนุนรายการกินกับกรนะครับ ตอนนี้เราก็ยังรับสปอนเซอร์อยู่นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็ติดต่อมาที่ inbox ของรายการกินกับกรได้นะครับ แล้วก็ใครอยากจะให้กรไปรีวิว หรือว่าไปกินที่ไหนไป ไปทำอะไรนะครับ ก็บอกมาเลยบอกมาได้เลยนะครับ แล้วเราจะพาไปกินกันในวันหยุดที่พักผ่อนสบายๆนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินยำนะครับ เดี๋ยวมันจะคลายเครื่องกันไปหมด
มดมดกัด อ๋อ
โอเค
กล้องสั่นๆนะ ปิดปิดรายการแล้ว
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินยำก่อนนะครับ ว่าจะแซ่บเบอร์ขนาดไหนนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามเออติดต้ม แล้ว
เผ็ดเกิน
เดี๋ยวลืม